ตะวันทอแสงฉายแรงแทงหัวใจ ตะวันส่องใจ แสงแทงใจให้เฉิดฉาย ตะวันส่องกายอบอุ่นถึงหัวใจ ตะวันส่องให้ชีวิตก้าวไปก้าวไป วันที่อ่อนล้าต้องพาหัวใจมาอาบแสง วันที่อ่อนแรง ยิ้มรับแสงตะวัน จงเปิดใจทอฝันให้แสงตะวันทอใจ เปิดหัวใจจงมุ่งมั่นให้ตะวันทอแสง สวัสดีค่ะ มาพบกับครูแปรลัตเวียอีกเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอังคารนะคะ เมื่อกี้ไปร้องเพลงตะวันทอแสงนะคะ แปรเขียนขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ ใช้เวลา1 ชั่วโมงนะคะ มอบให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วแปรก็กราบขอบพระคุณ เช้านี้นะคะ ซึ่งตะวันก็มาช่วยให้แปรส่งสิ่งดีๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชื่อว่าตะวันทอแสงนะคะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังอีกรอบนะ ตะวันทอแสงฉายแรงแทงหัวใจ ตะวันส่องใจ แสงแทงใจให้เฉิดฉาย ตะวันส่องกายอบอุ่นถึงหัวใจ ตะวันส่องให้ชีวิตก้าวไปก้าวไป วันที่อ่อนล้าจงพาหัวใจมาอาบแสง วันที่อ่อนแรงยิ้มรับแสงตะวัน เปิดใจทอฝันให้แสงตะวันทอใจ หัวใจจงมุ่งมั่นให้ตะวันทอแสง สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีพี่แนนซี่ สวัสดีคุณมาลีนะคะ วันนี้ไปพาทุกคนมาอาบแสงตะวันนะคะ เพราะว่าวันนี้เช้านี้ ตะวันมาให้พลังดีๆกับแปรนะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเมฆจะบดบังแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> พอดีท่านก็ พยายาม ส่องประกายแสงให้ทุกๆชีวิตได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้น แปก็ พาพี่ๆทุกคน มีกำลังใจกำลัง กายที่จะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่ดีงามนะคะ ซึ่งวันนี้แปไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ว่าแปก็มีสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สิ่งนี้เรียกว่า ประหลอดวัดไข้นะคะ ทำไมไปถึงซื้อมาในช่วงโควิดนะคะ ในช่วงโควิด -19 ทุกคนจะต้องตรวจสอบร่างกายของตัวเองทุกวันว่าตัวเองมีไข้ไหม คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณมีไข้นะคะ คนที่มีไข้สูงจะมีอุณหภูมิ 38.5 องศาเซลเซียสนะคะ ตัวนี้นะ ทีนี้ แป๊กก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเพื่อมาวัดไข้ตัวเองในทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมานะคะ ตัวนี้เป็นดิจิตอลนะคะ กดปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะคะ ซึ่งไปเอาใช้วัดไข้ตัวเองในทุกๆวันนะคะ ก็ไม่เป็นไข้นะคะ <laughs> ก็เลยโชคดีผ่านโควิดมาได้ ตัวนี้คือตัวที่วัดอุณหภูมิในร่างกายว่าวันนี้เรามีไข้ไหม แล้วตัวไหนวัดอุณหภูมิใจว่าวันไหนเราปกติ รอยยิ้มไงคะเพื่อนๆ รอยยิ้มสายตา น้ำเสียงของเราที่ พูดออกมาที่ยิ้มออกมาที่ส่งต่อออกมาให้ผู้คนรอบกาย สิ่งนี้เรียกว่า ประหลอดวัดใจค่ะ ประหลอดวัดใจนะคะ รอยยิ้มเสียงหัวเราะแววตานะคะ การสัมผัสที่อบอุ่นนะคะ คือประหลอดวัดใจว่าวันนี้ฉันปกติดี I'm okay นะคะ <laughs> แต่อันนี้ก็คือใช้วัดร่างกายเรานะคะว่าเรา ไม่สบายไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งปาซื้อมาตอนที่มีโควิดนะคะ ตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การแพทย์ทั่วๆไปนะคะ ที่ลัตเวียนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยไปไม่แน่ใจนะคะ น่าจะหาซื้อได้ไม่ยากนะคะ ควรจะมีไว้ประจำบ้านนะคะ เพราะว่าเราจะต้องหมั่นตรวจสอบคนในครอบครัวของเราไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาหรือคนใกล้ชิดอย่างลูก อย่างนี้นะคะ ควรจะมีไว้นะ พี่แนนซี่ไปหาซื้อมาไว้นะคะ เอาไว้วัดประหลอดวัดไข้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ในทุกๆวันนะคะ ว่าท่านอุณหภูมิปกติดีไหมตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าแสงแดด <laughs> จะจ้ามากขออนุญาตใส่หมวกนะคะพี่ <laughs> เลื่อมตาไม่ไหวแล้ว <laughs> นะคะ ทีนี้ มีสิ่งหนึ่งที่หมอแปรมีสิ่งหนึ่งที่หมอแปรจะ บอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนคือตัวนี้นะคะ ยาหม่องตาถ้วยทองนะคะ เป็นยาหม่องที่อยู่คู่คนไทยมากว่า 70 ปีนะคะ เป็นทายาทรุ่นที่ 3 แล้วนะคะที่สืบต่อทำไมแปรถึง นำยาหม่องมาโฆษณามาบอกกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าไปเห็นคุณค่าไงคะ ยาหม่องตาถ้วยทอง ทาถูทาถู มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ใจ อยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน ตอนนี้ยาหม่องตาถ้วยทองนะคะ ได้ไปขาย ทั่วโลกแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะนำเข้าที่ประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนสังเกตไหม เวลาที่คนจีนมาที่เมืองไทยเขาจะซื้อยาหม่อง ชนิดที่ว่ากวาดเชลฟ์กลับไปเลยนะคะ เพราะว่าเรายังนำยาหม่องเข้าไปขายที่ประเทศจีนไม่ได้ แต่ทันทีที่ยาหม่องถ้วยทองเข้าไปจำหน่าย ไปวางขายบนเชลฟ์ของ ร้านขายยาที่ประเทศจีนได้เมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยแปจะบอกว่า คุณคือผู้ที่โชคดี คุณคือผู้ที่มีขุมทรัพย์บนแผ่นดินไทยนะคะ เพราะว่ายาหม่องตราถ้วยทองนี้นอกจากจะ ช่วยลดอาการแมลงสัตว์กัดต่อย ช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อ แล้วยังสามารถ สูดดมได้ด้วยค่ะ เอกลักษณ์ของเขาคือมีกลิ่นหอมละมุน มีกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆ ไม่เป็นพิษต่อเยื่อโพรงจมูกของเรา โดยเฉพาะไปเป็นภูมิแพ้เนี่ยไปจะแพ้อะไรง่ายมาก แต่ว่ายาหม่องตาถ้วยทองนี้มีกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆนะคะ ปลอดภัยกับผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นหมอนวด ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าของเรานะคะ อันนี้หมดแล้วนะคะ ให้ดูว่าหมดแล้ว <laughs> แปให้สามีส่งมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ประเทศรัสเซียเขายังไม่เปิดนะคะ แปก็เลยให้สามีส่งไปที่เยอรมันไปหาครูโรสแล้วก็ให้ครูโรสช่วย รบกวนให้ครูโรสส่งมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมียาหม่องตาถ้วยทอง ให้รีบเอามาใช้เลยนะคะแปจะบอกว่าคุณค่าและคุณภาพเขาดีเยี่ยมนะคะแปไม่ได้โฆษณาให้กับยาหม่องนะคะ แต่แปโฆษณาให้กับคุณค่าของยาหม่อง เพราะว่าเขาอยู่คู่คนไทยมาถึง 3 รุ่นทายาทถึง 3 รุ่นตั้งแต่ปี 1950 นะคะ 1950 ทำไมคุณภาพเขา แค่นี้เองทำไมเขาอยู่ได้คงทนถาวร <laughs> ตอนนี้มีน้องหมา <laughs> มีน้องหมาเข้ามาดูแปรนะคะ <laughs> เข้ามาดูแปรไลฟ์สดนะ <laughs> ตัวสีดำนะคะ น่ารัก <laughs> ก็เห็นแปรพูดแล้วเขาก็มายืนดูไม่เป็นไรนะคะ เราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะพี่มาดามจันสวัสดีค่ะ วันนี้น้องมาพูด สรรพคุณของยาหม่องตาถ้วยทองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นหมอนวดไทยแท้ หมอนวดไทยน้ำดี คุณจะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองหนึ่งมีหมอนอุ่น คิดถึงหมอนอุ่น คิดถึงมาดามจันนะคะ <laughs> คิดถึงยาหม่องตาถ้วยทอง คิดถึงหมอนวดไทยน้ำดี คนที่คู่ควรกับยาหม่องคือหมอนวดไทยน้ำดี เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นยาหม่องตาถ้วยทองจะต้องอยู่คู่กับหมอนวดไทยหัวใจเพชร คนที่เป็นหมอนวดไทยน้ำดีจะต้องไปหาสิ่งนี้มาใช้เลยค่ะ การันตีเลยว่าเราคือหมอนวดไทยน้ำดี เรามีหมอนอุ่น เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมอบให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใคร อยากรู้ว่าดีจริงอย่าเพิ่งเชื่อค่ะรีบไปหามาใช้นะคะรีบไปหามาใช้นะคะ <laughs> ใครที่สามารถนำเข้าจากประเทศไทยให้รีบนำมาใช้แล้วก็วางจำหน่ายที่ร้านได้เลยเพราะว่าตอนนี้ ได้ รับมาตรฐานถูกต้องไม่เหมือนยาหม่องบางประเภทที่ แอบอ้างสรรพคุณว่าตัวเองดีเลิศ แต่ว่า แทงเราข้างหลังแทงเราข้างหลัง อันนั้นไม่ดีจริงค่ะไม่ดีจริงในเมื่อเขาไม่ดีจริง มันก็ปรากฏ มันก็ปรากฏนะคะเพราะฉะนั้นแต่สิ่งนี้ คุณภาพดี แปจะบอกเลยว่าเพราะว่าแปเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้เพราะฉะนั้นเวลาที่แปใช้อะไรและมันมีกลิ่นแปลกๆแปจะจามนะคะแต่อันนี้ไม่มีเลยค่ะพี่น้องให้ดูเลยว่าไม่มีเลยแต่สามารถดมได้นะคะเป็น ปลอดภัยกับเยื่อจมูกของแปเพราะว่าแปเป็นภูมิแพ้คนที่เป็นภูมิแพ้จะสามารถรับกลิ่นที่คนปกติทั่วไปรับได้แค่1ส่วนแต่คนที่เป็นภูมิแพ้ จะรับได้10เท่าของคนปกติ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้กลิ่นในระดับหนึ่งแต่คนภูมิแพ้จะได้รับในระดับ10เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ปลอดภัยกับเยื่อโพรงจมูกของเขาเขาจะจามออกมาทันทีแต่นี่ไม่มีเลยค่ะไปให้ดูเลยพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ากลิ่นเขา ละมุน เป็นมิตรกับคนใช้แล้วก็ลูกค้าของเรานะคะไปหามาใช้เลยค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะเดี๋ยวขาดตลาดก่อนนะถ้าเมื่อใดที่นำเข้าประเทศจีนได้นะเขาจะส่งไปขายคนจีนเลยนะ <laughs> คนไทยนี่อดเลยนะ <laughs> นะคะวันนี้ป้าจะบอกว่า ถ้าคุณมาถึงวันนี้ ถ้าคุณมาถึงวันนี้ และถ้าคุณเห็นคลิปนี้ คุณคือผู้ที่โชคดีเพราะว่ามีคนไม่รู้กี่พันล้านทำไมเราถึงได้มาเจอกัน ทำไมเราถึงได้มาเจอกันไม่มีเรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีหัวใจเบิกบานเอื้อเฟื้อ คุณคือผู้ที่มีบุญบารมี มาก่อนแล้ว มาถึงวันนี้คุณ ได้มาสร้างบารมีเพิ่มนะคะ ถ้าหากวันนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ในทุกๆวัน มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเกษตรกรหมอนวดไทยหรืออาชีพใดๆก็ช่าง ถ้าสิ่งที่คุณทำดีมีคุณค่าส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน คุณคือผู้ที่สร้างโลก คุณคือผู้ที่สร้างโลก ให้สงบและอบอุ่น นะคะหากวันนี้คุณมีจิตใจที่แบ่งปันมีกำลังใจมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีเสียงเพลงให้กับผู้คน คุณคือผู้ที่มีหัวใจเป็นนักสร้าง คุณคือผู้ที่มีหัวใจเป็นนักสร้างนะคะ และวันนี้ หากคุณเป็นผู้ที่มีหัวใจ ของคนเป็นผู้ให้อภัย หากคุณเป็นคนที่มีหัวใจของคนที่ให้อภัยเป็นให้อภัยได้ คุณคือผู้ที่เป็นสุขทั้งยามหลับและยามตื่น นะคะ และหากคุณยืนหยัดมาถึงวันนี้ วันที่โควิดมาย่ำยีเราอย่างสาหัส แต่คุณยังคงอยู่ได้ยืนหยัด คุณคือผู้ที่ยอดเยี่ยม คุณคือผู้ที่ยอดเยี่ยมนะคะเพราะฉะนั้น ตั้งแต่ยุค 2020 เป็นต้นไป เราหมอนวดไทยจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการ ดำเนินชีวิต ในการทำงาน ปรับความคิดวิธีคิดใหม่ คุณพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าคุณพร้อมที่จะไปกับแปรไหมคะ พร้อมที่จะไปกับแปรไหมคะ แปรยินดีแบ่งปันถ้าใครสนใจให้พิมพ์คำว่าสนใจและแคปหน้าจอนี้ติดต่อมาทาง inbox ได้นะคะหลังจากนี้แปรจะไปทำงานนวดเพื่อน2ชั่วโมงนะคะแปรจะกลับมาดูว่ามีใครสนใจกี่ท่าน นะคะแปรขอรับ10ท่าน10ท่านเท่านั้นนะคะทำไม เพื่อ คุณภาพค่ะแปรไม่ได้ทำงานเอาปริมาณนะคะแปรทำงานเพื่อคุณภาพนะคะแม้จะเป็นเพียง10ท่านแต่เป็น10ท่านที่ งดงาม จากครูที่ชื่อว่าครูแปร มันก็ยิ่งใหญ่ และยอดเยี่ยมแล้วไม่ใช่หรือคะ นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณสนใจพิมพ์คำว่าสนใจมานะคะแต่มีคอร์สเล็กๆค่ะคอร์สเล็กๆชื่อว่า You are the best You are the best คุณคือผู้ที่ยอดเยี่ยม คุณคือผู้ที่เป็นหนึ่งไม่มีใครเสมอเหมือน นะคะเพราะฉะนั้น แต่มีวิธีจะทำให้คน ได้รู้จัก คุณ แปจะมาแนะนำค่ะในคอร์สจะมีการแนะนำว่าการที่จะทำให้คนรู้จัก ว่ายากแล้ว แต่การทำให้คนจำได้ ยากยิ่งกว่าค่ะ เพราะว่ามีดาราหลายๆท่าน เราเห็น เรารู้จักว่าคือดารานะ แต่ถามว่าถ้าพูดถึง ลึกๆแล้วเราจำเขาได้ไหม นั่นแหละค่ะ การที่ทำให้ คนรู้จัก และจำได้ แปมีวิธีจะมาแนะนำในคอร์ส The Best You Are the Best นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจให้พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษ 10 ท่านเท่านั้น หลังจากนั้นคนที่ 11 12 13 จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแปจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ การที่เราจะออกมาสร้างตัวตนต้องทำอย่างไร แปมีคำแนะนำในคอร์ส You Are the Best นะคะ ขั้นตอนในการที่จะกระเทาะเปลือกความกลัวเป็นอย่างไง เพราะแปก็เคยเจอมาแล้ว แปเอาจากประสบการณ์จริง จากความรู้ที่แปเรียนจากครูโรส จากประสบการณ์จริง จากการที่ตัวเองได้กระเทาะเปลือกที่ชื่อว่าความกลัว นะคะ แปทำทั้งที่แปกลัว สังเกตไหมคะ คลิปที่แปออกมาฆ่าน้องลำไย แปทำทั้งที่แปกลัว ถ้าคนสังเกตดีๆ น้ำเสียงวันที่แปพูด จะสั่น เพราะว่าแปกลัว แต่แปมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยู่ในนั้นค่ะ แปถึงได้ ทะลุยอดคนชม 10,000 วิวนะคะ ตอนนี้แปเก็บไว้เป็นสตอรี่ให้ตัวเองดู เพราะว่าเรื่องมันจบแล้วนะคะ เรื่องมันจบแล้ว แปก็เลยต้องเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวนะคะ <laughs> ไม่สามารถให้ใครดูได้นะคะ แล้วทีนี้แปจะบอกแปมีวิธีที่จะมา แนะนำพี่ๆเพื่อนๆคนที่เข้ามาเรียน ในคอร์ส You Are the Best กับแปเนี่ยว่า จะทำยังไงให้คนรู้จักและจำเราได้นะคะ แล้วสิ่งที่เราให้มีประโยชน์กับผู้คนยังไง จะแก้ปัญหาให้ผู้คนได้อย่างไรนะคะ แล้วก็ ทันยุคทันสมัยอย่างไงนะคะ สังเกตดูไหมตอนที่เราเป็นเด็ก วิทยุ ก็ถือว่า เลิศ ต่อมาใครมีทีวี ขาวดำก็ถือว่าโอ้แม่เจ้า <laughs> ต่อมาเป็นทีวีสี แม้จะเพียง14นิ้วพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรที่แบบอลังการงานสร้าง ต่อมามีคอมพิวเตอร์ ต่อมามี โทรศัพท์มือถือ นะคะ และต่อไปมันจะเป็นอะไรอีกก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องมี ความทันยุคทันสมัยนะคะแล้วเราจะทำยังไง เราก็ต้องเริ่มไงคะเราต้องเริ่มไงคะเราถึงจะไปถึงตรงนั้นได้ไม่ใช่ไปถึงตรงนั้นแล้วแบบ ไม่ได้เริ่มอะไรแล้วก็ไม่ทันเขานะคะแล้วก็สิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณจะต้องมี ความเชื่อว่า มันเป็นไปได้ แล้ววันที่คุณทำได้คุณจะตะลึงงึงงันในตัวเองว่าเฮ้ยฉันเองก็ทำได้ว่ะ <laughs> นะคะ โอเคไหมโอเคตอนนี้แปมไม่เห็น คอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาทักเลยนะคะเพราะว่า แปมแสบตามาก <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าพระอาทิตย์จะฉายแสง <laughs> ฉายแสงแรงมากนะคะแปก็ขอฝากบทเพลงนะคะบทเพลงหนึ่งนะบทเพลงที่แปแต่งขึ้นมานะคะชื่อว่า ตะวันทอแสงนะคะเดี๋ยวขอร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ขอจากไป ในวันนี้นะคะขอจากไปพี่ หมายถึงว่า <laughs> ไม่ได้จากไปเลยนะหมายถึงว่าไปจะจบไลฟ์นี้ด้วยบทเพลงนี้นะคะนะด้วยรักและห่วงใยจากใจครูแปรนะคะ ตะวันทอแสงฉายแรงแทงหัวใจ ตะวันส่องใจ แสงแทงใจให้เฉิดฉายตะวันส่องกายอบอุ่นถึงหัวใจ ตะวันส่องให้ชีวิตก้าวไปก้าวไป วันที่อ่อนล้า จงพาหัวใจมาอาบแสงวันที่อ่อนแรง ยิ้มรับแสงตะวัน เปิดใจเปิดทอฝันให้แสงตะวันทอใจ หัวใจจงมุ่งมั่นให้ตะวันทอแสงโอ้ยเหลื่อมตา <laughs> โอเคค่ะด้วยรักและขอบคุณสวัสดีค่ะ